สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนค่ะอากาศดีดีเบิ่งคนนั่งอยู่นำสวนหลังเฮือนเบิ่งเสียงดังเจี๊ยวจ๊าวเนาะค่ะเนาะ อากาศดีลมเย็นๆแดดอุ่นๆค่ะมีแฮงมีแฮง เอื้อยตุ๊กตาก็ไปอั่น ย่างออกกำลังกายค่ะกับแฟนเอื้อยชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยเข้าเฮือนมาค่ะ เข้าเฮือนมาแล้วมาต้มกาแฟกินเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้นี้ก็ได้อ่า ต้มน้ำชาแม่นบ่แม่นกาแฟ ต้มน้ำชาชาขิงค่ะกินแล้วล่ะกินแล้วแล้วก็เลยผู้ละแก้วค่ะเอื้อยก็เลยออกมานั่งอยู่ข้างนอกนำสวน แฟนเอื้อยก็เบิ่งอันกีฬาโอลิมปิกต่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็น่าสิ้นสุดการอันแข่งแล้วซินี่ค่ะ อากาศดีอันแดดอุ่นๆลมเย็นๆเนาะค่ะเนาะคนก็ออกข้างนอกหลายเด้อค่ะ นั่งนำสวนนี่ก็เต็มทางหลังเฮือนเอื้อยนี่ อันเว้นแต่เพิ่นไป holiday เนาะค่ะเนาะ นั่งเห็นอันกางกันร่มอันใหญ่ๆแล้วพากันนั่งคุยกันเสียงเจี๊ยวจ๊าวหลังหลังอันบ้านก็ได้ มันอากาศสดชื่นก็เลยคนก็เลยอัน นั่งข้างนอกว่างั้นเถอะ เอื้อยก็เอ็ดแต่ค่ะมื้อเช้านี้เอื้อยก็เอ็ดสวน เอ็ดสวนก็ นำมองนั่งมองนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ยังบ่แล้วเด้อค่ะ ก็น่ะไปอีกฝั่งนู้น ค่อยเอ็ดไปเนาะค่ะเนาะค่อยเอ็ดอันนั้นไปเพราะ มันเป็นอากาศอัน สบายๆค่ะลมพัดเย็นๆซี้ค่ะ ก็น่ะ เอ็ดไปบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะแล้วฝั่งโน้นก็ไปอัน หญ้ามันขึ้นนำร่องหินแต่นะคะเอื้อยก็เลยไปลกมันออก แล้วก็เลยมาทำความสะอาด เอาตะไคร่อันที่ว่ามันเป็นอัน แบบต้นเฟิร์มเนาะค่ะเนาะบ้านเราเนาะมันเป็นตะไคร่น้ำเพราะว่า ช่วงเดี๋ยวฝนตกแล้วมันสิขึ้นเป็นสีเขียวๆมันก็งามตาอยู่ค่ะแต่ว่าเวลาแดดเผาแล้วมันก็ตายซี้ค่ะเอื้อยก็เลยมาเอา เอาอันนั้นมาขูดออกก็ได้บักหลายค่ะครึ่งกะคุหนึ่ง ก็เอ็ดงานแด่นั่งนั่งแด่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เลยมานั่งกันคุยกันจักหน่อยค่ะว่าน่ะจักหน่อยแล้วน่ะไปอั่นเอ็ดงานต่อเอ็ดเอ็ดสวนน่ะค่ะ พรวนดินดอกไม้ค่ะเอื้อยตุ๊กตาก็มื้อเช้าก็ได้ อันทางเทิงนี่แล้วแล้วค่ะสวนน้อยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นสวนใหญ่เด้อที่เว้านี่ ก็ตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆก็ พรวนดินดอกไม้อัน อันเดิมมันตายเอื้อยก็ตัดออกค่ะดอกดอกเดียวที่ว่ามันแห้ง ตายมันหมดอายุเนาะค่ะอายุอายุขัยเพิ่นสิ้นสุดลงว่างั้นเถอะปะ เอื้อยก็เอากรรไกรมาตัดออกค่ะก็เหลือที่ว่าดอกที่ว่ายังเฮอสีสันเอื้อยก็ถิ้มไว้ ก็พอมันหมดช่วงหน้า หน้าดอกไม้บานหมดแล้วเอื้อยก็เอาตัดที่ว่าที่มันดอกที่มันโรยออกหมดแล้วก็แต่งกิ่งค่ะบัดนี้ก็นะ แต่ว่ามันก็เหลืออยู่หลายอาทิตย์อยู่แล้วค่ะเพื่อเอื้อยนะอันเฮ็ดแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ ก็พอดีเพิ่นก็หมดซกอันดอกไม้บานอันเป็นบางดอกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันสิดอกดอกข้างหลังเอื้อยเนี่ยค่ะนี่ อันนี้มันสิกำลังนะขึ้นเนี่ยค่ะ กำลังเป็นจีนะคะจะน่ะออกดอกเป็นสีม่วง ชมพูอมม่วงเต็มแล้วค่ะนี่ทางนี้ หลายอยู่ค่ะนี่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งพุ้นแล้วก็ทางหน้าเหือน ก็ขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็ เพียพันน่ะออกดอกก็ยังยาวอยู่ค่ะนี่ เป็นพืชเลยค่ะฝั่งนี้ ก็งามไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ หลายดอกหลายอันสีสันว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าถ้ามีสวนแล้วบ่แต่งบ่ทำความสะอาดก็รกเด้อค่ะ เว้าตรงๆรก ถ้ามีสวนนี่ก็ถ้าบ่บ่ปัดบ่กวาดนี่ก็เป็นรก ความรู้สึกของเอื้อยเด้อค่ะเด้อ เอื้อยก็ทำอัน มันเป็นงานแม่บ้านเนาะค่ะเนาะงานอันอยู่กับบ้านสิค่ะ ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ อันคำว่าช่วงเหลือเมื่อยก็เซาหยุดว่างั้นเถอะ แต่ก็คลายเครียดดีเด้อค่ะอันทำสวนนี่คลายเครียด มีความสุขค่ะมีความสุขอันอยู่กับอัน ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะดอกไม้บานอันแดดออกอุ่นๆลมพัดเย็นๆสิค่ะ นกฮ้องอันแมงไม้ก็มาตอมมันเอาน้ำหวานหลายหลายเด้อค่ะนำสวนนี่ จักแมงอันผีเสื้อเนาะค่ะเนาะเพียบแมงกะเบอก็หลายค่ะ เมื่อกี้นี้มาจับอยู่นี่สองสามตัวไปละ บินไปนำสวนนี่ ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคนรักอันธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะความสุขนี้ต้องทำเองก็ แล้วแต่อันเฮาน่ะชอบแบบใดว่างั้นเถอะเนาะ ถ้าชอบมันบางคนมันก็อยู่แต่นำห้องแอร์เนาะค่ะเนาะชอบเย็นๆก็ อันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตามันชอบอยู่กับอัน แดดออกลมพัดซี้ค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าสดชื่นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ความชอบของคน อะ อันนี้ก็คุยกันอยู่นำสวนหลังเรือนนะคะเด้อคือเพื่อนๆมีแต่อัน ความสุขเนาะค่ะเนาะอัน สบายใจสบายตัวแม่นบ่ค่ะบ่เฮิมเป็นไข้เป็นหนาวว่างั้นเถอะคือมีแต่ความโชคดีค่ะเฮ็ดแต่ก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ ดูแลตัวเองก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นถ้าเราบ่ดูแลตัวเองก็ บ่สามารถที่จะไปเบิ่งคนอื่นได้แม่นบ่ค่ะเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็คุยกันในสวนหลังเรือนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความสดชื่นเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ